สวัสดีครับเนาะทีนี้ไปร่วมงานศพเลยบ้านเด่นห้อม ตำบลบ่อแก้วอำเภอเมืองเชียงใหม่เนาะ วันนี้มาร่วมงานศพครับเนาะ ยายครับยายนี่อายุนักขนาดละ เก้าสิบแล้วครับ
ช่างนั้นเนี่ยแต่ว่าบีน้องอ่ะ ช่างนั้น
ตั้งตั้งอยู่บ้านเฮานี่มันได้เตะ ไม่ไม่เอาไม่เกี้ยในป่าฮะ
อืม
ลูกเรียนเขาจะใช้โครงเหล็กหมด ถ้าได้งบนะ
อ๋อ
ก็สักสองแสน
ของคนนี้ ถ้าถ้าต้องการปูนนะ
อืม
เอานี่กี่ตัวทอง
เออบทถ้ากลัวบทถ้ากลัวบ่มันก็สจไม่ละ
นี่นี่ก็
แล้วก็
นี่ถึงแล้วตัดสักบุรีเนาะ ถึงป่าป่าช้าแล้วเนาะ ให้ดูบรรยากาศครับ
สกับบนเด็กขี้ค่ะ
อืม ก็จะ เตอก็พีโดเนาะพีโดนั่นนี่รักเลยเลยพี่ชีพเลยเนาะ อันนี้เราไปส่งพีโดเนาะ บ้านเด่นห้อม ตำบลบ่อแก้วเสเมืองนะครับ ให้ดูบรรยากาศเนาะ งานศพในป่าช้า บ้านเด่นห้อมนี่เรา ทำพิธีทางศาสนาพุทธเนาะ พอไป
ครับ คนต่อไปคุณสุแก้วจละนะครับ ครับท่านต่อไปเรียนเชิญคุณ ธนากร มอลุย อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านเด่นห้อมหมู่เก้าครับ ต่อไปคุณสว่างจันทกี ต่อไปคุณธีรเดชโทเว สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้วครับ ต่อไปเรียนเชิญคุณธงชัย ธนาคีรีราชสมาชิกสภาอบตบ่อแก้ว หมู่ที่หนึ่งนะครับ คนต่อไปคุณณัฐพล วงเล็บจุ้ยตัวแทนเฮียหลังสิงโตทองครับกราบเรียนเชิญครับผม ต่อไปเรียนเชิญคุณคำมุลจันทกี ครับต่อไปเรียนเชิญคุณ พงศักดิ์ พาทีพิเคราะห์ ครับต่อไปเรียนเชิญคุณพงศกรยี่โทยี่โท ต่อไปคุณจัน พุทธโพเก ต่อไปคุณจันทิพย์ดวงคำ ครับต่อไปขอเรียนเชิญคุณเสรีสกาวเดือนฉาย ประธานสภาอบตบ่อแก้วนะครับ กราบเรียนเชิญครับผม ครับรายชื่อก็หมดแล้วครับที่เหลือก็ให้ลูกหลานไปวางนะครับ ครับครับช่วยกันเอาไปวางครับลูกหลาน ญาติพี่น้อง
แล้วเขาสุนี่ แล้วเขาย่อย่อ 关了关了关了，关ภาพหรอก เขาเจอ เขาเจอ ที่มาเขาเจอเนี่ย เนาะไอ้ ที่คุยกันเลย เขาฟ้าหัวจากกันนี่นะ พี่จันอากา
โอ้ยโอ้ย โอ้นี่กัน
เนี่ยพับพอดี
เออนี่
เออ 嗯嗯，就不เขาเขาเราก็ถ้าแบบวิคนที่บ้านแล้วเนี่ย เขาจะแบบวิคนตัวเล็กมาติดแล้ววิก็ เออเขาจะวิคน
เรื่องนี้กูจะกูก็
เขาจะเล็กไป ก็บอกว่าเออโต๊ะเจอกันไปแล้วโต๊ะเจอกัน